สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เซียน 5 นาที Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ จะพามารับชมแล้วก็วิธีการดูเหรียญ รุ่นแรกนะครับ ของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมี จำนวนการจัดสร้างค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ น่าจะประมาณ 600,000 กว่าเหรียญนะครับ เยอะนะครับจัดสร้างเยอะ ซึ่งใน กลุ่มในสนามก็ มี สามารถเช่าหาได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ ก็ถือว่าเป็นศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะครับ จัดสร้างเมื่อปี 2541 ซึ่งเป็นรุ่นแรกนะครับ ลักษณะของเหรียญก็จะมีจัดสร้าง ของเหรียญนะครับจะเป็นจัดสร้าง สองแบบนะครับด้านหลังเหรียญนะครับก็จะเป็น หลังพระแม่โพสพหลัง พระมือผมนะครับ แล้วก็ หลังยันนะครับหลังยันหลวงปู่นะครับยันหลวงปู่ยันปิตุธาตุ หลังยันนะครับ จะมีหลังยัน หลังพระแม่โพสพนะครับ แล้วก็ หลังพระธรณีมวยผมนะครับ พระธรณีมวยผม ยันนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ การพิจารณาเช่าหานะครับรุ่นนี้การ หลักการดูเหรียญนะครับรุ่นนี้ก็ สำหรับผมยังไม่เคยเห็นเหรียญเก๊นะครับ แต่ว่าวิธีการดูก็ดูง่ายนะครับหลักการพิจารณาคือ ด้านหน้าพลิกมาด้านหลังนะครับก็ดูแบบเร็วๆเลยครับพลิกด้านหลัง พอพลิกด้านหลังแล้วตรงบริเวณที่หูเหรียญนะครับ สังเกตหูเหรียญนะครับลักษณะของหูเหรียญ จะเป็นจุดนี้ ตรงเหรียญจุดนี้นะครับตรงเหรียญจะเป็นแบบนี้ จะเป็นร่องๆนี้ ตรงเหรียญนะครับเห็นว่าจะเป็นร่องๆนี้ ตรงเหรียญแล้วตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณตรงนี้ ตรงนี้ถ้าลงกล้องนะครับตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ก็ จะเป็นเหมือนติ่งๆนิดนึง ก็ เห็นไหมจะเป็นติ่งๆนิดนึง เป็นเหมือนเจออยู่ตรงนี้ตรงนี้ ท้ายฐานยัน เห็นไหม ลงกล้องจะชัดนะครับเห็นไหม พอลงกล้องจะเห็นชัดนะครับ ชัดเจนแล้วอยู่ตรงนี้ อันนี้คือจุดแตกต่างเลยนะครับ ลักษณะนี้ ตรงบริเวณนี้ ตรงบริเวณหูเหรียญ ลักษณะหูเหรียญ ดูเลยเหรียญประกอบกันนะครับเห็นไหม ให้ดู ตรงบริเวณหูนะครับพลิกหูเลย พลิกมาดูที่หูเหรียญเลยครับจบเลย แท้เลยเห็นไหม บริเวณติ่งๆเนี่ยต้องลงกล้องครับ อันนี้หลังยัน ตอกโค้ดจะมีตอกโค้ด ตอกโค้ดด้านหน้านะครับตอกโค้ดนะครับโค้ดนะ โค้ดนะครับตอกโค้ด โค้ดนะโค้ดจะเป็นแบบนี้ อย่างนี้เนื่องจากว่าจำนวนจัดสร้างค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าด้วย ความเป็น รุ่นหนึ่งหรือประสบการณ์รุ่นหนึ่งนะครับ ก็พอเช่าหามา บูชาได้นะครับ ประสบการณ์รุ่นหนึ่งการันตีประสบการณ์รุ่นหนึ่ง สำหรับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ แท้ แท้หาง่ายนะครับไม่ได้หายากมากนะเพราะว่าจำนวนจัดสร้างค่อนข้างเยอะนะครับ จากการดูก็ดูหูเหรียญนะ พลิกหูเหรียญมาดูเลยนะครับจะมีจุดนี้ เก่งเนี่ยมาดู มาดู นะ ตรงนี้ มาดูนี้ มาดูนี้ ดูได้เลย จุดดูแบบง่ายๆนะครับ มี หลังยันหลังยัน หลังพระแม่โพสพ แล้วก็หลัง พระธรณีมวยผมนะครับแต่ผมก็จะสะสมรุ่นหลังยันเยอะหน่อย พระธรณีนะครับรุ่นหลังยัน รุ่นนี้ก็ มีก็เช่าเข้านะครับรุ่นนี้ ครับแต่ก็ค่อนข้างเยอะนะ สำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมไม่น้อยนะครับ ก็ต่อไปก็จะ นำคลิป ดีๆมาลงเรื่อยๆนะครับ กดติดตามได้นะครับ วิธีการดูเบื้องต้นดูเร็วๆให้เข้าใจแล้วก็ เวลาเช่าหาจะได้แบบ ตัดสินใจได้ง่ายๆนะครับ ว่าดูจุดไหนบ้าง ดูจุดไหนพลิกดูหัวเหรียญดูขอบนิดนึงดูได้จ่ายตังค์ได้เลย ดูเร็วๆได้นะ ขอบคุณครับ